สวัสดีครับกับพวกเรา JOK ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นการเจอกันระหว่างมึงเพื่ออะไรอ่ะ
ไม่ มึง
มึง
Active
มึงเปิด
ทุบโต๊ะกันทำไม
ไง
มึงเปิดแบบนี้ไม่ได้ มึงต้องบอกว่า สวัสดีครับ
มันบอกขอ active หน่อย
ไม่ใช่ มึงต้องบอกสวัสดีครับนี่ JOK นะฮะ
สามหมื่นสอง
สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมา
ไม่ใช่ฮะ ถุยไอ้เหี้ย
ชาวชาวกล้วยชาวชาวกล้วยชา
นะครับสำหรับคลิปนี้นะ
เฉา
กังลาว
ครับ
เฉาก๊วยนี่คือ JOK ครับ
ชาวกล้วยชากังลาวนะครับ
JOK ชากังเรา
จากเราพ่องอ่ะ
สามหมื่นสอง
สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการเจอกันระหว่าง โนวา แกปเปอร์กับโนว่า แกปเปอร์นะครับเป็น mirror match นะครับฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นแอดทิวนะครับ ฝั่งขวานะครับจะเป็นแอดหมูครับผมอ่าเป็นการเจอกันระหว่าง deck โนวากับโนวานะฮะมุมกล้องอาจจะไกลๆนิดนึงนะ
แปด ห้าหมื่นสาม
เพราะว่าเราขยายให้เพราะว่าบางทีมันแบบ
ตัวนี้ Excel มันเยอะก็คือสองป่ะเปลี่ยนสอง
ช่อง Excel อ่ะมันเพิ่มขึ้นมานะฮะ
เป็นสาม
ก็คือสองใบป่ะใช่ไหม
เจ๊งอีก
Excel นี่ใช่ Microsoft ป่ะครับ
ใช่ครับผมเป็น Microsoft Excel ถุย
จ่ายป่ะ
ก็เลยจะปาเพิ่มอะไรอะไร
เผื่อใครถามเนี่ย มีมีแคนเพาพอยต์ไหมพี่
ไม่มีครับมีแต่
ไม่มีนะ
can Word
มันมีรางไง
อืม
นั่นแหละ
อ่าครับผมฝั่งแอดหมูจะได้เริ่มก่อนนะฮะ
พ่อมึงตายไอ้ควายเอ้ยจัว
อ่ามาถึงก็ มาถึงก็พ่องตายเลยนะฮะ
เหี้ยอะไรเหี้ย
บอมฮะแค่ตัวหนึ่ง
ไป
อ่าเกรดหนึ่งตัวเดียวกันนะ
เอ้ยอย่า
หน้าเหมือนเลย
มิด
อ่ากาดก่อนเลยนะครับ
ตามไอ้เหี้ยเด็กออกไปข้างนอก
deck แม่งแบบไม่ต้องใช้ dam อะไรมากนะครับ
แวน
เอ้ย deck ไว้ข้างในดิ deck ไว้ข้างในให้มันมองเห็นหน่อย
ไว้ล่าง
จะได้แบบดูไม่โกงไม่อะไรหน่อยเออ
เช็ค ไว้ล่างนะพี่
จัว
นะฮะเดี๋ยวหาว่าเราเลียงมาถึงก็ draw trigger เลยนะครับ
นั้น
เกรดสองทั้งคู่นะครับตอนนี้
ไป
อึส
เข้า ได้เช็คฟอนต์จัว
นี่ไงฟอนต์มาทำไมอ่ะ
มาใหม่
มาใหม่
มามา
มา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 ใหม่
มาใหม่
มาใหม่ มาใหม่ มาใหม่
อ่า
นะครับ
อันนี้เท่าไหร่
ก็บอกแล้วไงว่าสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมา
ถุย
หรือคลิก
มึงยังไม่จบอีกเหรอ
เออหรือคลิก
ครับอากาศ
อย่าลืมแวะมาดูเฉาก๊วยชากังเรา
ผ่านไปผ่านมาฮะ อย่าลืมอย่าลืมแวะมาดู JOK นะฮะ
อะไรวะเนี่ย
ชักกังลาวด้วย
ของเรานี่มีแคนหลายแคนนะฮะ
อากาศร้อนร้อน
ไม่ว่าจะเป็นอันนะ
ชอบเนี่ยอากาศร้อนๆอย่าลืมแวะมาดู JOK นะครับ
อ่าครับผมสำหรับใครที่ดูนะ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดแชร์ให้หน่อยนะเพราะว่าเราเพิ่งกลับมานะครับบางทีแบบเอ่อคนที่แบบเคยดูเราก่อนหน้านี้นะครับเขาอาจจะแบบไม่รู้ว่าเรากลับมาแล้วนะ
สองหมื่นสอง ห้าหมื่นสอง ห้าหมื่นสอง
แชร์กันออกไปช่วยแชร์หน่อยนะครับ
ถ้าคนดูเยอะๆขึ้น
อืม
อาจจะมีแจกของนะ
เออนะครับ อย่าลืมว่าเพจเราเคยแจกของนะ
ไม่ได้ยินหรือเปล่ามึงพูดอะไรของมึง
เออ ได้ยินได้ยินได้ยินเสียงไอ้เบนซ์เข้าอยู่แต่เสียงมันเบาไง
เออ
ก็เนี่ยไม่แบบไม่ยอมทำงานไงต้องไล่ออกอะเนี่ยเอาจริง
สำหรับใครที่ผ่านมา
เราคิดว่าไง
สำหรับใครที่เดินผ่านไปผ่านมา อย่าลืมมาไล่
เอออากาศร้อนๆ ทุยไอ้เหี้ย
อากาศร้อน
ร้อนเลย อะไร
อย่าลืมนะฮะมาไล่แอดเวนออกไปเลย
คุณสาวทำไร
ตอนนี้
ๆเข้า
ต้มยำกำลังเบ่งบานอยู่ในพุง
อ๋อนี่ ไม่มีมือ
เออครับผม
ฟอนต์มาทำที่อะไร
เออ
เฮียนจะได้กัน
นี่อะฟอนต์เหมือนกันนะฮะ
ตอนเนี้ยกูดู เอาตรงๆว่าตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ยนั่นน่ะ
ดูไม่ออกแล้ว อันไหนเป็นช่องแวนอันไหนเป็นช่องอะไร
ผู้ อ่าผู้ชมอาจจะงงเหมือนผม อันไหนแวนอ้าวทำไมเรียมันเป็นเกรดสามมาทำไมแบบนี้
เออ
ไอเนี่ยมันจั่วได้พอดีอะ
จริง ๆ อ่ะ มึงก็เล่นขยับลงไปหน่อยก็ได้
เออ
มุมกล้องอ่ะมันก็เห็นอยู่นะไอ้เหี้ยแล้วมึงก็ดันอันเนี้ยขึ้นมา เออ เนี่ย มันก็เห็นอยู
ก็มึงก็ มึงก็ไว้อย่างนี้ใช่ป่ะ
่
แล้วเสร็จไอทิวก็เอามาใช้ Excel ของมึงด้วย
เออ
เชียบ
เชียบ
ผัดกันไปผัดกันใช้ครับเป็นพี่น้องกัน
ตอนผมเล่นด้วยผมก็ว่าผมไม่ใช้ Excel เปลืองขนาดนี้เลยพื้นที่อะ
เดี๋ยวดูก่อนไป
ไม่ playmat มันผืนเล็ก
มันยังเป็น Excel หนึ่งไง Excel สองก็ไม่เปลืองละวางนอน
อืม ไม่ไรเดี๋ยวแบบรอจังหวะดีๆ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน playmat เป็นผืนใหญ่ให้นะฮะ
อุ้ย
กู
โต๊ะก็ต้องใหญ่ขึ้นดิ
กูนึกว่ามันจะเล่นแบบ เราจังหวะดีๆ อากาศร้อนๆเราจะเปลี่ยนไปไหม
อากาศร้อนๆนะทุย
อ๋อ อ๋อ
อากาศร้อนๆคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มึงไม่เคยได้ยินชากังเราเหรอ
กูก็เล่นตามแม่ง
ชากังอะไรวะ
จากลาวถูก
เออถูก
เออ
แล้ว
ชา
แล้ว
ไอ้ตอนแรกกูเอ๊ะ
กังเราชากังเรา
ชากังนำเปล่าวะ
สำหรับใครที่สงสัย
เฮ้ยร้อน
กังนำ
ว่าเรามีต้น
มาก
สไตล์แล้วเปล่าไอ้สัส
เฉาก๊วยชาวให้ดู
เรามีต้นมาให้ดู
เออ
วันนี้เรามีการมาให้ดูครับ
อากาศร้อน
ไม่มีอะไร
เออ
ด้วยเฉาก๊วย
เข้า
แล้วตอนนี้ก็เกรดสามทั้งคู่นะครับผม อ่ามาว่ะ ฟอนต์ขารับนะครับ
ฟอนต์อันเนี้ยค่ะจะบวกด้านหน้าถูกไหม
ใช่ แต่ว่ากลับกันก็คือฝั่งเนี้ยมันถูกถูกทำลายแถวหน้าไปหมดแล้ว เพราะนั้นมันก็บวกแค่แวนตัวเดียว
ต่อยี่สิบสอง ห้าพันนี่ยี่สิบสอง
อืม ตีเข้าขอห้าพันนะเออ
สามสองอ่าน
แอดทิวนะครับ แม่งได้ทำการจุติมาแล้วนะฮะ จุติโนวามาแล้วนะครับแบบเข้าถึงแก่นแท้เหี้ย
การเล่นกว่าสองร้อยชั่วโมง
เขาเรียกว่าประตูแห่งแก่นแท้
เออ
เอ้ย จะมาทับทำไมอ่ะ
เอาว่ะ เออ จะมารับทำไมอ่ะ
โทษทีครับฟอนต์ฟอนต์ผมหรูกว่าไอ้ยไม่ใช่สติ๊กเกอร์ผม
เออ
แกรู้กว่า
กิฟต์กว่ากิฟต์หรูกว่าครับ
ไอ้ที่บอกรู้กว่าก็ไม่ได้หมายความว่าเล่นดีเว้ย
เออรู้กว่าแต่ไม่มีคนมาลงก็เท่านั้นปะ
เออ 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 นี่อะลงเลย
เอาลงมาให้หมดเลย
ลงทำพี่อะไรอะ
กูทิ้งกดเอง
เอาไว้ทำไมอ่ะ
มาถึงไหน
ไม่กูทิ้ง
พีจีใช่ไหม
ข้างหลังเรียกมาแล้ว
แล้วแต่แล้วแต่
เฮ้ยไม่ดันขึ้นมาจริงเหรอเผื่อได้ฟอนต์ตีสิบห้าเลยนะ
ทิ้งอะไร แล้วแล้วการเอาเครื่อง ต้องการโอเวอร์ลอด
เออ
อืม
แรกไงอันนี้ก็แล้วแต่แต่ว่าถ้าเป็นกูต้องทิ้งพีจี
เก็บไปก็ไร้ประโยชน์
อยู่ไปมันทำอะไรไม่ได้อยู่ข้างหลังอะ
อืม
แล้วแต่แล้วแต่เออ
เออ
ต้องไปให้สุด
อากาศร้อนๆ
อากาศร้อนๆมันติดชากันแล้ว
มันร้อนจริงนะช่วงนี้
มันติดชากันแล้ว
สิบแปดที่ไหนอะ
สำหรับคนที่เลอนะครับ คุณมีสิทธิ์เป็นลำนายสูง
แวน
เรามากินชาเวอร์ชากังลาวกันไหมครับแต่ต้องชากังลาว
ไม่มีนะฮะ
อากาศร้อน
ยี่สิบสี่แวน
ไปครับสองตัวนะครับตัวที่ติด
ภารกิจ
Excel นะครับสองตัวก็ตีไปก่อนเลยนำร่องอือซึ
หมื่นวันทีม
เอ้ย เอาวัดได้ฮิวอ่ะ
ไอหวายบอกว่าไม่เคยฟังเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟัง
อันนี้มันจะออกสิบเก้าสิบเก้าบวก
พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ เอ่อเดินผ่านไปผ่านมานะครับ
สิบเก้าบวกบวกยี่ห้ายี่ห้าคาร์บัสสอง
วันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ
เขาเป็นคนขายไง
ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ
แล้วตอนนี้เหมือนมันเป็นมีมที่แบบคนเอามาเล่นกันเยอะ
อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ
เท่าไหร่
สิบห้า
ยี่ห้า
สำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมา
อากาศ
พอเถอะ
ลองมาแวะชิม
อากาศร้อนๆ
พอได้ยินแล้วหลอน
เออฟอนต์ไหม
ฟอน
เอ้ยฟอนต์มานี่เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วนะฮะ
คนจะได้ง่าย
ก็เท่ากับแม่งหักล้างไปเลยนะครับ หักล้างฮิวที่แอดทิวได้ไปนะฮะ
ยังไงสิ
สำหรับท่านที่ดูนะฮะโปรดส่งเอ็นมาช่วยกำลังใจให้เอ็ดหมู
ๆเหนียวข้าง อากาศร้อน
มึงยังไม่เลิกมึงยังร้อนอีกเหรอ
เฮ้ยยังไม่เลิกกันเว้ย
จากชวนสักว่าชักกันเรานะครับ
ๆสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ ก็แวะมากดไลค์เราด้วยนะครับผม
สำหรับท่านที่ดูผ่านไปผ่านมานะ
ไอ้เหี้ย
ไม่กี่ใบสิ
ครับ คนที่เพิ่งเปิด
สาม
คนที่เพิ่งหลงก็มาดูนะครับ
อืม
ยิงแต่ออตี
สแตนโดร
แต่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 
นี่ก็ช่วงเข้าช่วงแบบไคลแม็กของ Excel แล้วนะ เพราะว่าแบบสี่ dam เนี่ยสาม dam สี่ dam เนี่ยคือเขามีโอกาสปิดได้แล้วนะฮะ
เท่าไหร่นะพี่
เอาจริง
ระดมเขาระดมทุนแล้วอะ
ๆอืมมันจะมันจะแบบกระหน่ำตีอ่ะ
ยี่สาม
ยี่สิบสามหก
สามเอ็ด
เขาระดม
เพราะมันลุกได้ด้วยอะเนี่ย wave สามแล้วนะ
ระดมทุนโจมตีแล้ว
แอททิวนี่ตี wave สามแล้วนะ
ยี่สิบเจ็ด อันนี้เห็นสอง
เออ
ยี่ห้า
เอออ่ะ
กวางกวางมูส
ไอสัตว์กองมู
ไอ้บอมแล้วมันมุกกู
ไอ้บอมไอ้เหี้ย
กวางมูส
นั่นมันของพี่ออมเขากวางมูส
เวลาเล่นอาราเคิลเนี่ย
มันมาจากผมนี่แหละ
มันขึ้นมาตัวเดียวเป็นกวาง
ถ้ากวางขึ้นมาปุ๊บ
มันมาจากผม
กูบอกว่าถ้าจะให้ดีต้องไลท์ลงไป แล้วบอกกวางมูส
แล้ว
<laughs> เดี๋ยวมันจะออกคีกวางมูส
เท่าไหร่นะ
สิบแปด
มูสก็มา
ขอหมื่น คิดเยอะ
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 คิดเยอะคิดเยอะ มือสามใบกาดได้ไม่เยอะไงต้องคิดเยอะหน่อย
เออปล่อยก็จบแล้วแต่
แล้วเรียงอะไรเรียงลืมดูแดมเขาด้วยชิบหาย
ปล่อยไปก็ได้
เออ
หมื่นดอ
เออ นี่ไง
เรียบร้อย
นี่ไงได้หมื่นแล้วนะฮะ
ล้อเลย เก้าพัน
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบสองสองหมื่น
มือกี่ใบ
ยี่สิบเจ็ดสิ
นี่ wave สี่นะครับของแอททิว ใครว่าโนว่าไม่เก่ง เอาจริงๆอ่ะ ในความรู้สึกมันก็เล่นได้นะ
ยี่ห้าแวน
ไม่เก่ง
ไอ้เหี้ย
เท่าไหร่
อ่า จับลุกครับ
เล่นได้แต่ไม่เก่งไง
เท่าไหร่
ยี่ห้า
wave ห้าครับ แวนตี
สิบสอง เท่านั้น
ยี่ห้ายี่สิบสอง
ชี้ช้ำกระหล่ำปี
ห้า
ห้ายี่สิบสอง
บนมือมีแต่ของเก่าของเดอะฟอร์
อ่าสองลูกครับ เช็ค
มันคือพีแล้วใช่ปะ
เช็คอ่าได้ฮิวนะฮะดึงได้ด้วยนะครับ
คือ ได้
สองได้
มันคือยี่แปด
ยี่สิบสอง
ยี่แปดสองได้อยู่แล้วนะ
เข้าหมื่นนี่
ออแวน
อืม
อืม
กองมูช
ยี่สิบเจ็ด
ไอ้บอมชอบ
เอาพี่ผมก็เป็นคนเริ่มเรื่องกับพี่ไง
อ่า wave หกนะครับ อ้าวไม่มีครับ wave เจ็ดครับ โอ้หมดมือครับอ่าขารับมันก็จะเหนื่อยนะครับ เวลาแบบไอ้นี้ เอ้ยเอาว่ะมีโชว์มือ
สามใบไม่ได้เยอะเลยเหี้ยโอ้ย
อืม เอ้ย
กวางมูชเหี้ยอะไรวะ
อ่ะก็เท่ากับ
ยี่สิบสี่
เอ่อแอดหมูน่าจะตีได้ประมาณห้า wave
โอ้ยแค่นี้ก็หนักนะ
อืม
หนักเลยแหละหลักเลยแหละไอ้เหี้ยเอ้ย
ปล่อยก่อนเลยนะ ไม่ trig นะครับ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ทิวต้องใช้คำนี้เว้ย
อืม
ผมเย่ครับผมเย่
ผมแย่ครับผมแย่
ผมเย่ครับผมเย่
ผมเย่ครับผม
อืม
ผมแย่
เย่ ถึงหนึ่งสอง
ไอ้เหี้ยแพ้เนี่ย
เก้ายี่
แล้วมันชอบอะไรนะอ้วกอ้วกอะไรวะอ้วก
โอ้โอ้ โอ้โอ้
ผมเย่ครับผม
ผมเย่
พวกมึงเป็นอะไรกันเนี่ย
เย่
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีเลย
เวลาเข้าขับขันไงต้องผมเย่ครับผมเย่
ไม่ดีไม่ดี
มันเหี้ยตรง
โอ้ไม่ดีอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้
ยี่สิบสี่
ชื่อบอกจอมปลวกจอมปลวกไอ้เหี้ยมันกิน
เศร้าใจจัง
โดนโดนทีม
มัน มันกินมากไม่งโดดถีบขาคู่เลย
ช่วยก็ได้ช่วยผมทีผมแย่ครับผม
มันมาจัว
เฮ้ย
เออ
ไม่แย่แล้วเว้ยไม่แย่แล้ว
เออ
ยี่ยี่สิบสอง
ลุกว่าหมู
จับลูกสอง ปังปัง
ชอบ
กดเช็ค เช็คได้ front trigger นี่จะหนักกว่าเดิมนะเนี่ย
อันนี้คืออะไรท็อป ท็อป
เออใช่
ท็อปสามสามสองขีด
สองใบ
อืม เฮ้ย ต้องคอนเทนต์แล้วเปล่า
เออ มันจบแล้ว ออแบร์ก็จบแล้วแหละ
มืออีกใบ
สาม
อย่าไปเชื่อมัน อย่าไปเชื่อมัน
ชี้พลัง
อ่าโอเค
เออคีพลังครับ เอ้ยเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โห ถ้าคอนเทนต์ไปก็จบไปแล้วเนี่ย
ไม่แต่เนี่ยมันก็บวกมันก็หนักแล้วนะ
เออหนักหน้าหน้าไม่กูอยากถ่ายให้ดูเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเหย่ผมเหย่ก็ผมเหย่
เอาเอาข้างไปชี้วิ่งไปก่อน
อะไร
นี่
ยี่บเมื่อกี้ยี่บสี่สิบ
โอ้ยอยากถ่ายหน้ามากเลยอ่ะ เนี่ยยิ้มแล้วเนี่ย โอ้โห ฝั่งนี้นี่ยิ้มเลย ตอนแรกอึมครึม
สี่หมื่นสี่
แล้วเนี่ยสามสี่
อันนี้สามสี่
เออ
ผมเหย่
เหี้ยอะไรกันเนี่ยคือแบบ what the fuck อะ
ไม่พอ
ผมเหย่
สี่มันสี่
ขาดไม่พอ
อันนี้สามสี่นะ
สามสี่อันนี้สองห้าของหมื่นห้า
มันมีตัวเสพปะวะโอ้ยอ้วนไม่มีตัวเสพเลย
อันนี้ของหมื่นห้า
สองหมื่นห้า
สองพันห้า ผมเหย่ก็ผมเหย่
โอ้ย ผมแย่
ได้ฮิวไม่ได้จบเลยนะ
การการข้างมีคี
เฮ้ย ก็กาดข้างคีก่อนดี
แล้วก็ฮิว
นับฮิวนับฮิวไอ้สัตว์นับฮิว
เมื่อกี้ฮิวฮิวเหมือนออกไป
หมดแล้ว
หมดแล้วด้วย
เอาหมดแล้วด้วยเอาชิบหายแล้ว
ผมแย่ผมแย่
โอ้เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้
ผมเล่นไม่ได้ครับผมเล่นไม่ได้
เล่นไม่ได้ เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้ ใครบอกว่าโนว่าเล่นไม่ได้คนคิดถูกแล้ว
เออ เอา
รอดไปแน่
ก็ประมาณนั้นแตกนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ คือมันขึ้นอยู่กับจังหวะการตีนั่นแหละ เออ แล้วก็จะการเช็คแบบทิกกง trigger ด้วย
อ่าทิกทิกที่มันจะออก
เออ คือ front เนี่ยมันก็ดีตรงที่ว่ามันบวกหมื่นแถวหน้าทั้งแถวนะ
อืม
ถ้าเมื่อกี้แอดหมูเขาไม่
เออ
คือเวลาลุกอะ
ไม่ได้
ไม่ออกฟอนต์
มันเวลาบุกอะมัน
ก็
ใช่
บุกไปเลย
อืม
ถ้าเมื่อกี้ไม่ออก front หรือไม่ออก trigger หนึ่งก็คือเจ๊งเลย
ก็คือแอดฮิวก็การสบายแล้ว เพราะว่ามันได้ดอ
ใช่
นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ติดตามเรากด Subscribe ครับ ติดตามเราได้อีกช่องทางใน Facebook vanguard จีจีคิดประกาศงานประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับงานแข่งนะครับ รูปแบบทีมนะครับ
เออเป็นภาคอะไรอ่ะ
ภาค V
สแตนดาร์ดฟรี
เย่
นะครับ
สแตนดาร์ด
อ่าคิดว่าจะจัดเป็น V Standard เลยนะ
ครับคือล้วนเลยวีล้วนเลยว่างั้นเถอะ
ทางร้าน CJR ใช่จะเป็น V ล้วนนะครับถ้าในวันที่ 28 นะครับมีนาคมก็ตรงกับวันอาทิตย์พอดี
ใช่ ถูกต้อง
นะครับ จนถึงตอนนั้นณณวันที่แข่งเนี่ยจะมีทั้งหมด 12 clan ละ
ว้าว
นะครับนั่นหมายความว่าจัด V ได้ 100%แล้วนะครับ
อ่า
อ่า เรื่อง deck ซ้ำไม่ซ้ำหรืออะไรเนี่ย รายละเอียดเดี๋ยวรอติดตามทางเพจอีกทีนะ
ใช่อยากรู้ต้องกดกระดิ่งกด
เออ
subscribe ไว้นะครับผม
นะครับ ยังไงก็ฝากแชร์กันไปด้วยนะสำหรับใครที่ต้องการจะ pre-order CP02 นะครับ
ใช่
ติดต่อเรามาที่ JOK Shop by CJR ได้นะ
ถูกต้องครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้ว อ่า ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลืมอากาศ.